คู่นี้เจอกันในกติกา kickboxing ครับกำหนด 3 ยกครับ อัครามนั้นซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตคิงเลยครับเป็นนักชกจากโมร็อกโก ในขณะที่เพชรบำเหน็จนั้นมาจากชัยภูมิโอ้โหจังหวะเตะ เอาละครับซ้ายเจอขวาครับดึงนิดเดียวครับ แล้วจังหวะถีบของเพชรบำเหน็จ อัคราม โอ้โหพยายามจะ speed ต่อยหมัดแล้วครับ เอาละครับหลวมมาเจอแข้งซ้ายหน้าของเพชรบำเหน็จ ต่อย3ยกนี่ใครๆก็บอกว่าเข้าทางอัครามนะครับ แล้วทิ้งด้วยหมัด 1-2 เติมด้วยแข้งแต่เพชรบำเหน็จไม่หลุดไม่หลวมไม่เห็นแล้วครับ จังหวะดึงทำได้ดีกับนักชกจากชัยภูมิ มา อยู่กับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ โอ้โหอัครามพยายามจะทิ้งด้วยหมัดและพยายามจะลงล่างเพชรบำเหน็จตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยแข้งขวามาแต่ตัวเองนั้นเสียหลักไปเองครับ จังหวะวางซ้ายของเพชรบำเหน็จอัครามพยายามจะทิ้งด้วยหมัดครับ โอ้โห
โอ้โหพี่อ้น นี่มาดู kickboxing ครับ ชิงแชมป์ ป่าตองคอมแบทลีก เส้นแรกเหมือนกันนะเส้นแรกเหมือนกันอ้าว
kickboxing เส้นแรกเหมือนกันครับ
เมื่อกี้เพชรประเสริฐครับโอ้โหทำเอาเสียทศ ยิ้มแก้มถึงหูเลยครับ
<laughs> โอ้โห และที่สำคัญนั้นเป็นเส้นแรกของเขาด้วยนะครับในชีวิตโอ้เมื่อกี้นี้น้ำตาซึมเลยครับเพชรประเสริฐ
ต้องบอกว่าเส้นทางรักนี้เปิดกว้างเลยนะเพราะว่าอยู่ใน
คือขอให้ใจสู้นะครับเพชรประเสริฐในใจสู้ครับโอ้โหจังหวะต่อยหมัดเลย
โอ้ ไม่กอดโอ้โห้ก้านคอครับ
โอ โอ้โห
โอ้โหครับ
เอาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับ
โดนไปก่อนครับ1แต้มนะครับ
จังหวะวางแข้งอัคราม
นี่ มันไม่ใช่2คะแนนนะ1คะแนน
โอ้โห เอาแล้วครับกระโดดเข่าลอยแล้ว
โอ้โห
ทิ้งด้วยหมัดครับมาเป็นชุดเลยครับแต่จังหวะวางแข้ง โอ้โห
มา เอามาผัดกันจับครับ <laughs> ถือว่าจับไม่ได้นะทั้งคู่นั่นคือจับขาไม่ได้นะครับ แม่บางทีกรรมการก็ไม่ทันนะนักมวยมันเร็วเกิน
เร็วเร็วเกินครับจังหวะออกอาวุธ เอาละครับอัครามพยายามจะลงล่างแล้วทิ้งด้วยหมัดครับแล้วเติมด้วยแข้งโอ้โห ฮุกซ้ายครับ นับที่2ครับ
โอ้โหครับ
หมดยกครับโอ้โห
ระฆังช่วยเลยพี่อ้น
โอ้โห มาดูจุดเกิดเหตุนะครับ แกพยายามจะทิ้งด้วยหมัดแล้วเติมด้วยแข้ง แล้วนี่ครับจังหวะประสานแข้งครับ ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ แข้งของอัครามนั้นสูงครับ แต่แข้งของ เพชรบำเหน็จนั้น เล่นเวรลำตัวเลยครับ
โอ้โหหนักๆแรงๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับตบฮุกซ้ายฮุกขวาครับ โอ้โหโดนนับที่2เลย
โอ้แต่แกสู้เหลือเกินครับ
โดนยก ก้านคอนึกว่าจะไม่หล่นไม่ลุกซะแล้วพี่อ้นมา
โอ้นึกว่าจะไม่ฟื้นแล้วครับ
ใช่ครับ
โอ้โหโดนเต็มๆนะครับ
เอาละครับต้องบอกว่าเกือบหลับครับจะกลับมาได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ
มีเวลาอีก2ยกนะครับ
ใช่ครับ
เอาว่ากันต่อครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้ครับนี่ครับ อ้าวคราวนี้ใครหล่นครับ โอ้โห spinning wheel kick ครับอ้าวไม่มีอะไรจะเสีย เพชรบำเหน็จ
โอ้โห เอาละครับเจอหมัดของเพชรบำเหน็จเข้าไปบ้างนะครับแม่ก็พยายามกระโดดเข้าลอยแล้วทิ้งด้วยหมัดครับเพชรบำเหน็จสวนด้วยขวา
อ้าว มา โอ้โหครับ
โอ้โหเดือดจริงๆครับ
ไม่มีอะไรจะเสียครับเพชรบำเหน็จครับ ทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวนี่มาดิมาดิ
โอ้หัวใจยอมหัวใจแกจริงๆครับเพชรบำเหน็จดูครับ
อ้าวโดนบ้างครับโดนบ้างครับ แม่แต่ว่าหมัด
โอ้โหพยายามจะฉับแล้วครับ
กรรมการบอกจับไม่ได้นะโอ้โหแกหัวล่าง มาดิหนุ่มชัยภูมิมาอย่าถอยครับ
โอ้หัวใจแกนี่เกินร้อยครับเพชรบำเหน็จทิ้งด้วยหมัดขวาขยับเข้ามาอัคราพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกและเติมด้วยหมัดขวา
ไล่ต่อแล้วครับต้องไล่ต่อแล้วครับ
เอาแข้งขวามาครับ แข้งขวามา
มาต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้เจอนะพี่อ้นนะ
โอ้โหเน้นเลย
นี่ครับ
แม่
ดันแล้วจิ้มลำตัว
โอ้แกต่อยหมัดแล้วแกลืมแข้งหรือเปล่าครับ โอ้โหหมัดขวามา โอ้โห เอาพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกครับอัครามแล้วกระโดดเข่าลอย
มา ดันดันดัน ใจหนึ่งผมคิดว่าแกว่าผมอยากฟันศอกเหลือเกิน
โอ้โหเอาหมัดขวาเริ่มทำงานเหมือนกันครับ
<laughs> นี่จังหวะแบบนี้ครับ
เอา
มา
เน็ตโอ้พยายามจะเร่งเกมแล้วครับพยายามจะหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้ครับหมัดขวาครับเบียดเข้ามา อัครามทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้โหมาแล้วครับหมัดขวาแล้วกระโดดเข่าลอยใส่ครับ
โอ้โหสุดมันไปเลยครับ แข้งขวาอ้าว
เอาแข้งขวาโอ้โหเอาแล้วครับ ต้องบอกว่าอย่าลืมแข้งครับเพชรบำเหน็จ
นี่
มาแล้วครับแข้งขวาเอาเจอแข้งซ้าย
<laughs> กรรมการบอกจับ
<laughs> ลืมเผลอครับบางทีเผลอ
ใช่ครับ
เอาแข้งขวามา โอ้แต่ที่สำคัญนี่แลกกันสนุกเหลือเกินครับ โอ้โหนี่ครับหมัดขวาครับ เพชรบำเหน็จวางขวาเอาดึง
โอ้ย
โอ้ย โอ
เสียบม้าครับมา
ย กระโดดเข่าลอยสวยครับดอกนี้
ยังมีเวลานะยังมีเวลา
โอ้โหเอาแข้งขวามาหมดยกครับโอ้โหเดือดจริงๆครับเอาละครับตีตื้นขึ้นมาอย่างสนุกเลยครับ โอ้ดูจังหวะกระโดดเตะของอัครามครับ นักชกจากโมร็อกโกแล้วนี่ครับแต่ ต้องยอมใจเจ้าเพชรบำเหน็จจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับใจเกิน1,000,000%ครับทิ้งด้วยหมัดขวาครับ อัครามก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับแต่พยายามจะโต้นี่ครับหมัดขวาของเพชรบำเหน็จ แล้วกระโดดเสียบเลยครับ แล้ววางแข้งขวา ทิ้งด้วยหมัดขวาครับ ก้าวเข้ามาแล้วกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับโอ้โห ต้องบอกว่าทำดีนะครับยกที่2ที่ผ่านมานี่ ยกแรกนั้นมีตำหนิโดนไป2นับ
เอา
โอ้โห
ว่ายังไงครับยกที่3
ยกที่3ก็มาลุ้นกันต่อครับ
ลุ้นน็อก <laughs> หรือว่าลุ้นนับคืนเลยครับ
<laughs>
โอ้แต่ว่าป่าตองคอมเบนลีกของเราคืนนี้สุดมันเลยครับ
โอ้โหสุดเดือดเลยครับ
ว่ามวยมันวันอาทิตย์ครับโอ้โห
ว่ากันต่อครับยกที่3ครับ มาดูว่าเพชรบำเหน็จจะแก้เกมอย่างไร ขวามาแม่พยายามจะทิ้งด้วยหมัดคืนครับอัคราม ลงล่างเจอแข้งขวาสวน ดึงขยับเข้ามาวางซ้าย ดึงแล้ววางแข้งโอ้โห
พยายามจะเร่งเกมนะครับเพชรบำเหน็จครับ พยายามจะสาดแข้ง ต้องสาดให้อักรามยุบ แต่ว่าอักรามนี่ประเภทลิงลมนะ
แข้งขวามาครับเพชรบำเหน็จพยายามจะตบด้วยหมัด 1-2 โอ้เจอหมัดขวาสวนแล้วเถิมด้วยแข้งวางแข้งครับโอ้โหแลกกันมันครับแข้งขวามาพยายามจะตัดล่างครับอัคราม
นี่ครับแข้งขวาครับเพชรบำเหน็จครับต้องมาบ่อยๆครับซ้ายขวาซ้ายขวานี่
โอ้ต้องเตะให้ยอมเลยครับ
ต้องเตะให้ยอมครับ
โอ้แต่อัครามนี่ดูท่าทีแก ไม่มียอมเหมือนกันครับ
นี่ครับ
หันมาเจอแข้งซ้าย โอ้แลกกันมันเหลือเกินครับ แข้งขวามา อัครามพยายามจะ footwork แล้วลงล่างแล้วครับแข้งซ้าย
นี่ครับสาดแข้งสาดแข้งไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าจะทันไหมล่ะครับ โดนไป2นับนี่
โอ้โห
โอ้โห
เอาหมัดแรกแข้ง เจอแข้งขวากระโดดเข้าลอยใส่ครับ
ต้องอัดให้ยอมครับต้องอัดให้อยู่ครับ
ขยับมาเจอทีบ โอ้โห
เสียดายนะครับเสียดายไปหน่อยครับที่ว่าโดน2นับนะครับ
โอ้ถ้าโดนนับเดียวนี่ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเลย
ใช่ครับโดน2นับนี่ ขอก้านคอหน่อยฮะ แม่
โอ้ อย่า วางซ้ายครับ
นี่คือแกต่อยไปตามเกมนะครับ ความรู้สึกตอนนี้คือมึนไปหมด
แต่เรื่องหัวใจนี่ต้องยอมรับแกเลยครับเพชรบำเหน็จ เวลาพยายามจะโต้ ตบด้วยซ้ายเจอแข้งซ้ายสวนครับ มาอีกแล้วก็ซ้ายของเพชรบำเหน็จโอ้โหครับเจอขวาสวนอ้าวแข้งขวามาเจอหมัดขวาสวนครับ โอ้โห เอา ขยับมาพยายามจะเข้าลอยเจอแข้งซ้าย อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับ แข้งขวาของเพชรบำเหน็จ แล้วครบ 3 ยกครับ โอ้โห สุดมันแล้วครับ โอ้โห ถึงจะโดนนับแต่โอ้โห เพชรบำเหน็จก็สร้างผลงานได้ดีครับ นี่ครับจังหวะดึงแล้วคืนด้วยแข้งขวา ดึง นี่ครับแข้งขวาครับ พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกครับ ยัดแข้งขวาเข้าหาแล้วครับ นี่ครับแข้งซ้ายครับ อัครามนั้นพยายามจะโต้แล้วครับ โอ้ กระโดดเข่าลอยใส่สวยงามครับ แล้วมาครับแข้งซ้ายของอัคราม สวมมาเจอแข้งซ้ายของเพชรบำเหน็จ แลกกันสนุกครับคู่นี้ ต้องยอมใจทั้งคู่ครับ โอ้ ชื่นใจคนจับจริงๆ ครับ
Ladies and gentlemen, after three round session, and the referee ปรีชา จันเกต วุฒิพัฒน์ ชุมขุน and ทรงเกียรติ ทิวพัฒน์ give the same score, give the winner 29 and lose 27. The winner by unanimous decision, and the winner, the champion, Blue corner. And congratulations again for the new champion, Patong Combat League Kickboxing, Akram Ushibi Mora.